ที่ถ้ำพญานครกันครับ สวยงามครับ บรรยากาศดีครับ คุณ ถ้ำพญานคร โอ้ว้าวมากเลยครับ เดี๋ยวมาชมวิวกันครับ สวยจริงๆครับโอ้ ทุกคน เดี๋ยววันนี้พาไปเที่ยวที่ถ้ำพญานครกันนะครับ ตามกันมาเลยครับ
อันนี้ผมจ่ายเลยนะครับไปกลับนะครับไปกลับเรียบร้อยครับไปกลับเรียบร้อย400 บาทเนี่ย ดูเนี่ยมันมีที่เที่ยวอีกเมืองพุทธ
ตรงนี้วิวครับ โอ้สวยมากทุกคน นี่เลยครับ นี่นะครับ นี่ สวยครับ เดี๋ยวเราก็ไปต่อกันนะครับ อุ้ย ฉันน่าดูครับ นี่เลยครับ ทางเดินไปถ้ำพญานครทุกคน300 เมตร วิวสวยมากครับ แหม200 เมตรบ่ได้ โอ้สวยมากครับมุมนี้ครับ ตอนนั้นก็ ทะเลครับ